สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่หรือสกลคนบ้าขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้อง พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องเด้อ พบกันวันนี้อยู่บ้านบอสโจครับพี่น้อง บรรยากาศเที่ยงกว่าๆครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับไปกับประมาณตีสี่ครับเก็บของเจ้าของซอยเพื่อนแล้วครับพี่สมหมายกะเดินทางกลับพักผ่อน ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านะครับไปกินข้าวกับแม่สุภาพแล้วก็ เลยมา อ่าเก็บภาพบรรยากาศความเคลื่อนไหวของบ้านสาวน้อย อยู่บ้านบอสโจครับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้มันเริ่มปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับ เริ่มคือแล้ว ลำเพลิน ลำเพลินอยู่หรือเปล่า ลำเพลินไปไหน แล้วจากเบื้องจากนอกลำเพลินแล้วก็สิเข้าไป อ่าเบื้องบรรยากาศที่โดมครับ มีทีมงานแม่บ้านครับเนี่ย พักผ่อนหย่อนใจ
เก็บของแล้ว นี่ก็ใส่รถมอเตอร์ไซค์ได้หลายไทยที่ไม่นะคือสองที่นั่งของรักเลยค่ะ
แสดงแรงฤทธิ์ สวัสดีครับซอสวัสดีน้องลำเพลิน
นั่งไม่เรียบร้อย
สวัสดีป้าหน่อย
สวัสดีค่ะ
ใจป้าป๋าตื่นยังป้าป๋านะ <laughs> แดงดีแล้ว โอ้ สีแดงแรงฤทธิ์เอาเดี๋ยวไปโดมก่อนเดี๋ยวไปดูโดมก่อนวันนี้มายืมเครื่องตัดหญ้ากับซอซอขอยืมเครื่องตัดหญ้าหน่อยนะครับ
จ้าได้ค่ะ
ตัดหญ้า เดี๋ยวตัดสามารถเสร็จแล้วจะมาตัดให้อยู่นี่
โอเค
ครับครับครับ
นี่เอาใส่บูทด้วยนะ
โอเคมาตามมาพี่น้อง ถ่ายคลิปกับยาหลายครับ มีอย่างพอซอยได้ก็ซอยได้ช่วงนี้กำลังว่างการว่างงานหลังจากที่ลุงตู่สิตัดหญ้าอยู่เฮือนแล้วก็สิมาตัดให้เบิดเพิ่นนี่นะครับ ซอยกันครับ มาตามมาครับตามโดมอยู่โดมครับ อืม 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 บรรยากาศ ครึมๆครับคือฝนสิตกครับนะครับ หลังจากที่ งานแสดงวันที่สิบเจ็ด สิบแปดไปเรียบร้อยแล้วก็โอ้ย เป็นใจขนาดฝนฟ้าอากาศครับ มือซ้อมฝนตกเกือบซุมือครับ นั่งคิดดูคิดดังอยู่เฮ็ดจะได้มันมือเอาอีหลีที่ไหนพอดีบอสโจเพิ่นบวงสรวง ปู่พญานาคหยังนะครับ ฝนฟ้าอากาศดีครับเปิดทางไงพอสงกรานต์ ไล่ฝนหนีหมดแล้วครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด และก็ขอบคุญขอบคุณครับ เอฟ ซี สาวน้อยสุขุสุขคนนะครับเด้อ ที่เสียสละเวลาเข้ามาซื้อบัตรเข้ามาชม คอนเสิร์ตที่สิบเจ็ด สิบแปดเมื่อกี้นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ แล้วก็ดีใจนำ อ่า อ่านางเอกพระเอกหมอลำศิลปิน ที่ได้รับพวงมาลงมาลัยครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับตั้งแต่ถ่ายทอดไลฟ์สดมานี่ หากเคยเห็นนั่นมื้อนี้นะครับมื้อแรกนะครับว่าพวงมาลัยหลายดีครับ โอ้รวมๆแล้วเกือบล้านกว่าหมดนะครับพี่น้องแต่ละคนคนบางคนก็เกือบสองแสนบางคนก็แสน บางคนก็เป็นหมื่นครับ โอ้ย อลังการงานสร้างอีดีครับ โอ้ไฟคือยังพันดับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดับไฟจะนอนกันครับ งากระไรจังซี่นะครับพี่น้องนี่ฝนกระตกดีครับ คือว่าระยามฝนครับพี่น้อง ยามฝนยามฝน อืม ตามมาครับตามมา ทางนี้ค่ะ รถบัส พรพิรดีรถบัสพยาบาลนี่ก็จอดตากฝนหญ้าขึ้นมาแล้วครับ <laughs> บ่ว่าแต่ของพยาบาลรถของลุงตู่จอดอยู่ที่นั่นก็โอ้ย หญ้าขึ้น เกือบท่วมรถแล้วครับขนาดรถหกล้อนะครับ สีก็ซีดเปิดครับก็เลยมื้อนี้สิมายืมเครื่องตัดหญ้ากับซ้อครับไปตัดครับนะครับ เหลือไว้แต่ความทรงจำคือเก่าครับนี่ พูดแล้วครับวันที่หนึ่ง ที่สองเห็นว่าเพิ่นสิจัดงานอีกคือเก่าครับ แล้วก็สิมีดารารับเชิญอีกหลายคนอีกคือเก่ามากครับ ที่คร่าวๆที่ว่าได้ได้ยินว่าได้ยินว่าเป็นเฉลิมพลมาลาคำนี่นะครับ แล้วก็อีก ต่อไปก็จากผู้ใดครับ จำบ่ได้ครับต้องเข้าไปติดตามในเฟซ อ่าของหนุ่มโจแล้วก็ทีมงาน สาวน้อยเพชรแพงกันนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิลงกันโพสต์อยู่ โอ้พญานาคเงาครับนี่นี่นะครับพญานาคที่ว่าเพิ่นบวงสรวงครับ <coughs> จากประดับต่างๆเพิ่นสิเฮ็ดจังไดต่อก็จังว่ากันครับพี่น้องใกล้ๆมือพุ่นแล้วครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจอยากซื้อบัตร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ดีใจนำ เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาแล้วแล้วก็ได้จับรางวัลครับรางวัลใหญ่ครับ มีทองสองสลึง แล้วก็มียามีเสือมีกาแฟครับเมื่อคืนโอ้ เอ้าตกใจมันนึกว่าขาผู้ใดนะครับ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดนะดีใจนำสุขุสุขคนครับผู้โชคดีครับ มีอยู่ เอฟ ซี คนหนึ่งที่ว่าเป็นพี่สาวบอสโจจากสายออสเตรเลียบ่ครับ เพิ่นนั่น จับ ได้ทองครับรายซื้อเพิ่นหลายครับเพราะว่าเพิ่นซื้อบัตรหลายครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เอานะครับรางวัลครับเพิ่นยกให้คุยครับโอ้สุดยอดน้ำใจงามครับ คนรวยก็ เฮ็ดจังไดก็รวยครับ ไม่อยากได้ก็ได้นะครับพี่น้อง บ่ป่าสะพอสงกรานต์ ทั้งนี้ก็ยาเริ่มหลายแล้วครับครับ โอ้ รุ่นนี้มันตัดมาได้ครับมันมันเกิดในน้ำครับรุ่นนี้ครับอ้อมสาเนี่ย มันตัดได้ทางเทิงครับ พอแหลมมาทางไหนตื่นหรือว่าพอแหลมเนี่ยคือเงียบชิบ จะจื้นสครับแล้วพอเห็นรถครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ มวนกุ๊บครับเมื่อคืนนี้มีแต่นักศึกษาครับ นักศึกษาสาวสน้อยครับนี่อนงนุชนามวงศาสนาอ้าว คือเลยวะ วันที่หนึ่งที่สองเจอกันใหม่ครับพี่น้อง จังไรก็เดี๋ยวสิติดตาม ช่องลุงตู่นะครับเด้อผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามแม่ครับ ผู้ใดกดติดตามแล้วขอบุญขอบคุณหลายๆครับ ลุงตู่ก็ได้ หลังจากที่กลับบ้านไปเยี่ยมญาติมากบัดนี้มาอยู่บ้าน อ่า ทีมงานบัดนี้ก็จะได้พยายาม ถ่ายทอดความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยให้เบิ่งครับ คันมันมีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังครับ ห่านบั้งไฟพอแหลมครับบัดนี้ คันผู้ใดเบิ่งคลิปดูๆลุงตู่สิบ่มีหยังนะครับถ่ายไปถ่ายมาอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> อะไรก็จำได้แล้วโอ้ยโดมอยู่หม้องนี้เลาะไปเลาะมาอยู่หม้องไหนจังไหนจังไดนี่ ปาดเฮือนเจ้าของครับเบิ่งคลิปนี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับไลฟ์สดหมื่นแตกอีกต่างหากครับ ดีใจเนาะบอสโจกัน เป็นผู้นำที่ มีความสามารถหลากหลายครับความคิดโอ้ยอลังการ งานสร้าง สุดยอดผู้นำ <coughs> อาจารย์นักดนตรีครับพากันกลับบ้านมาแล้ว เดี๋ยวบ่เหิงบ่โดนนะครับ อีกสักสามมื้อสี่มื้อคือจะทยอยกันมาซ้อมอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็สิ สิคือชุดเมื่อกี้นี่นะครับ กว่าจะได้ออกงานเนี่ยซ้อมเป็นอาทิตย์ อ่าแสดงแค่ แต่ละคนก็ไม่กี่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ จบ แต่ว่ากว่าจะได้แสดงก็ต้องซ้อมกันก่อนนะพี่น้อง นี่ หยากอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง คืออยู่นำเงินนะครับพี่น้องเนาะคันได้เงินเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังก็ได้เบิดครับ คันได้เงินยากแต่เงินนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับของโดมทีมงานสาวน้อยครับตอนนี้เงียบจิ๊บไม่มีพายุสักคนครับขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าแล้วครับพี่น้อง ต่างคนกับเมื่อยหลายครับเมื่อคืนพักผ่อนเต็มที่ จะน้อยไปได้เกี่ยวเข่าได้นะครับเนี่ย เห็นหนึ่งพอ หมู่บ้านก้อนเนี่ยเห็นเอาปุ๋ยเริ่มวานใส่หน้าเขาแล้วครับเนี่ย โอ้ นาประมาณเท่าไหร่เจ็ดไร่ครับพี่น้องเนี่ย เจ็ดไร่เลยห้วยเขาว่าแม่นหน่อยหลายกระสอบเลยครับพี่น้อง กันขึ้นมาถึงสว่าประมาณหน่อยได้เลย นั่นเองคนปลูกกระเบื้องคือบ่เห็นมาเหมือนครับวันอาทิตย์หยุดโอ้วันอาทิตย์เป็น หยุดหยุดหยุด มื้ออื่นบ่ล่ะครับ ทางนี้ ซอบมันก็ปลูกผักสวนครัวครับนี่ครับ โอ้โห เบิ่งเอาเลยพี่น้องนี่ สูตรว่าเปิดวงปิดวงอยู่ในเต็นท์อยู่อันนี้สิเบิ่งเอานะครับนี่ กระเทยหรือว่าผู้มาเที่ยวงานเขาสิมาเหี่ยวใส่หมดนะครับพี่น้องนี่ <laughs> เออป่าฝักสวนครัวสิโอ้เบิ่งเอาคันเปิดเปิดวงปิดวงนี่ครับพี่น้องเขาสิเหี่ยวใส่หมดเลยเนาะ ห้องน้ำหน่อยๆเบิ่งเอานี่ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วหมดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนคือเก่าครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ และเครื่องตัดหญ้า โอ้ย ตัดหญ้าแล้วก็บ่เก็บเลยเนาะตากแดดตากฝนอยู่นี่นี่ ของเจ็ดแปดพันไม่ได้ซื้อมานะครับบ่แม่นธรรมดาแล้วนี่